ทศชาติชาดก เรื่องมโหสถบัณฑิต ผู้ยิ่งด้วยปัญญาบารมี ตอนที่172จากตอนที่แล้ว พระเจ้าวิเทหราชเสด็จลุกจากพระราชบัลลังก์ ผินพระพักตร์ไปยังช่องพระแกล ทำให้พระองค์ถึงกับทรงตกพระทัย เพราะบัดนี้ ได้ถูกกองทัพมหึมา ล้อมกำแพงพระนครไว้แล้วโดยรอบ อาจารย์เสนกะจึงกราบทูลว่า ข้าแต่มหาราชเจ้า ขอพระองค์อย่าได้ทรงวิตกไปเลยพระเจ้าค่ะ ข้าพระองค์ว่า คงเป็นกองพลที่ติดตามอารักขาขบวนเสด็จ ของพระราชธิดานั่นแหละ พระเจ้าจุลนีนะคงมีพระประสงค์จะถวายความคารวะ และกระทำสักการะแด่พระองค์ ในฐานะพระราชอาคันตุกะ ให้ยิ่งใหญ่สมพระเกียรติกระมัง ซึ่งอาจารย์ที่เหลือก็กราบทูลเหมือนกันในทำนองนี้ ระหว่างนั้น เสียงบัญชาการรบของแม่ทัพในกองก็ดังสนั่นก้องกังวาน เข้าไปถึงที่ประทับของพระเจ้าวิเทหราช พระองค์ทรงสดับเสียงบัญชาการทัพนั้น ก็ทรงหวาดหวั่นพระหทัย รีบรับสั่งถามมโหสถบัณฑิตว่า พ่อมโหสถ เธอน่ะเข้าใจว่าอย่างไร พระเจ้าจุลนีและเสนาเหล่านั้นน่ะ กำลังเตรียมจะทำการอะไรกันหรือ มโหสถได้ฟังพระดำรัสแล้วจึงคิดว่า ก่อนนี้น่ะ พระราชาไม่ทรงเชื่อถ้อยคำของเราเลย เอาเถอะ คราวนี้เราจะต้องข่มขู่พระองค์ ให้ทรงเสียวสะดุ้งสักหน่อยหนึ่ง พระองค์จะได้ทรงสำนึกบ้าง จึงกราบทูลว่า ขอเดชะ พระเจ้าจุลนีน่ะ ทรงยกทัพใหญ่มาล้อมพระนครไว้ ก็ด้วยหมายจะจับพระองค์ แล้วปลงพระชนซะในวันพรุ่งนี้แหละพระเจ้าค่ะ คำกราบบังคมทูลที่สั้นๆหนักแน่น และจริงจังของมโหสถบัณฑิต ทำให้พระเจ้าวิเทหราชนั้น ทรงตกพระทัยกลัวจนแทบคลองพระสติไม่อยู่ เกิดความเร่าร้อนในพระสรีรกาย จนปราณแทบจะดับลงในทันที จึงทรงครวญคร่ำรำพันไปต่างๆนานาว่า มโหสถเอ๋ย ใจของเราน่ะเสียวสั่นสะท้านไหว เหมือนใบโพที่ต้องลมน่ะ บัดนี้ความเร่าร้อนได้เผาลนจิตใจของเรา จวนเจียนจะละลาย เหมือนเบ้าหลอมทองที่ถูกสุมอยู่ในเตา ใบหน้าของเราน่ะซีดเซียว ปากก็แห้งผาก ราวกับถูกแดดแผดเผาในยามเที่ยงวัน โถชะตาชีวิตของเราน่ะ ไม่น่าจะต้องมาประสบทุกข์ภัยเห็นปานนี้เลย มโหสถได้ฟังดังนั้นจึงคิดว่า ดูเถิด พระราชาพระองค์นี้น่ะ ช่างขลาดเขลานัก พระองค์ไม่ทรงเชื่อเราแต่แรก แล้วบัดนี้กลับต้องมานั่งคร่ำครวญ เพราะทรงกลัวตาย ดีละ เราจะข่มพระองค์ให้ยิ่งกว่านี้ พระองค์จะได้ทรงเข็ดหลาบและไม่ทำอย่างนี้อีก คิดดังนี้แล้ว มโหสถจึงกราบทูลต่อไปว่า ขอเดชะ พระองค์น่ะทรงประมาทเกินไปพระเจ้าค่ะ พระองค์ทรงระลึกได้หรือไม่ล่ะว่า ก่อนจะเสด็จมาที่นี่นะ ใครเล่าที่เคยทูลห้ามพระองค์ไว้ แต่ช่างเถอะ เพราะบัดนี้พระองค์ก็ยังเหลือราชบัณฑิตอยู่เคียงข้างอยู่ถึง4 คน ฉะนั้นขอพระองค์ได้โปรดรับสั่งให้อาจารย์ทั้งสี่นะ ผู้ฉลาดรอบคอบ หาทางป้องกันภัย ที่กำลังจะมาถึงพระองค์เถอะพระพุทธเจ้าค่ะ พระเจ้าวิเทหราช ได้แต่ทรงนิ่ง สดับคำทูลของมโหสถ โดยมิได้ตรัสตอบสิ่งใดเลย แต่พระพักตร์นั้นน่ะ แลดูยิ่งเศร้าหมองกว่าเดิม มโหสถทูลต่อไปว่า